กระซิบบอกเล่ามาแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็มาช้าหน่อยต้องขออภัย FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะทุกท่าน รถคันนี้นะคะเป็นรถ TOYOTA HILUX VIGO ค่ะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ 2.7 ตัว J Smart Cab โฉม Smart Cab นะคะ รถยนต์ปี 2012 ค่ะ รูปโฉมสวยๆ และยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ราคา 129,000 บาทค่ะ เลขไมล์ 300,000 โลนะคะ รถกระบะราคาเบาๆค่ะทุกท่าน พร้อมติดแก๊ส CNG ใต้ท้องรถ สามารถใช้งานได้ยาวๆค่ะ ไม่ต้องเติมบ่อยนะคะ และก็ยังสามารถบรรเทาเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยนะคะ เพราะตอนนี้น้ำมันแพงมากเลยค่ะทุกท่าน เชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันแพงมากๆเลยทีเดียวนะคะ รถสภาพพร้อมใช้งานค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะคะ เครื่องยนต์ดีค่ะทุกท่าน ห้องเครื่องแห้งค่ะ เป็นรถมือเดียวออกห้าง ทางด้านเจ้าของเดิมนี่ดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะคะ พาเข้าศูนย์กันตลอดเลยทีเดียว นอกจากราคาจะถูกแล้วยังสามารถจัดไฟแนนซ์กันได้ด้วยนะคะ 129,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้สบายๆค่ะทุกท่าน ทางด้านผู้ขายบอกยินดีดันทุกเคสออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ และยังช่วยแก้ปัญหาทุกเรื่องค่ะ สนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป เพราะว่าเป็นเบอร์โทรผู้ขายโดยตรงค่ะทุกท่าน โทรไปคุยกันโดยตรงได้เลยนะคะ จะตัดสดหรือต้องการผ่อนต้องการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับด้านการจัดไฟแนนซ์ท่านสามารถทักไปคุยกันได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนจากกันช่วยกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ